<laughs> มาแล้วคำนี้ <laughs> น้องคิดอยู่ในใจอยู่พี่ช้างแต่น้องไม่พูด <laughs> เห็นคำนี้ทีไรขำทุกทีเลยอะ <laughs> เมื่อกี้คิดอยู่ในใจอยู่ <laughs> อือฮึ ไม่เราเราชอบสรนแต่เราก็ได้บุญนะพี่ช้างเนาะ เป็นความสุขทางใจเนาะพี่ช้างได้ทำแล้วเราก็มีความสุขทางใจ <laughs> เราจะเรียนวิชาสรนไปเรื่อยๆนะพี่ช้าง <laughs> วิชานี้ขาดไม่ได้นะเรียนมาตั้งแต่ประถมแล้วนะ <laughs> พี่ช้างตอนนี้น้องได้ยี่สิบกว่านาทีแล้วนะคะ น้องจะขออนุญาตลงแล้วนะ สามี สามีพี่บอกว่าผ่าน ก็แล้วรายได้ก็รับแล้วยังยังยังไม่หยุด <laughs> แล้วนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าความสุขทางใจ นะพี่ช้างความสุขทางใจ ได้ช่วยคนแล้วมีความสุขอืม อืม พี่นัทบอกช่วยคนอื่นได้บุญครับแมน ใช่ใช่ พี่ช้างอ่ะได้บุญเยอะมากเลยพี่นัทช่วยคนผ่านมาเยอะมากเลยนะ ช่วยช่วยเต็มที่เลยนะพี่ช้างถ้าได้ช่วยน่ะ พี่ช้างบอกค่ะน้องนัทสุขใจ ใช่ใช่ ช่วยแล้วมีความสุข อ้าวพี่แพทสวัสดีค่ะพี่แพท พี่แพทเราเจอกันนานนานบ่อยบ่อยพี่แพทอย่าเรียกคุณนวลเรียกน้องนวลก็ได้พี่แพท ขอบคุณนะคะพี่แพท พี่ช้างสวัสดีค่ะจากพี่แพทนะคะพี่ช้างก็สวัสดีค่ะคุณแพทนะคะพี่นัทก็ความสุขเกิดแต่ใจครับ พี่แพทพี่นัทสวัสดีค่ะแล้วก็หัวใจกอดๆมาด้วยนะคะ พี่นัทบอกสวัสดีครับ คุณแพท จ้าน้องนวลจ้าพี่แพทนะเรียกน้องนวลนี่แหละพี่แพท ขอบคุณสติกเกอร์นะคะ ขอบคุณสติกเกอร์หัวใจกอดๆนะคะ ใบชะพูกินกับเมี่ยงคงอร่อยใช่ค่ะใช่ กินกับเมี่ยง เพราะว่าน้องชอบไอ้เนี่ยตอนวัน วันศุกร์วันเสาร์อะไรอย่างงี้จะซื้อปลาเผามาห่อ มาห่อเมี่ยงกินนะคะ วันนี้ก็เก็บไปเยอะแล้ว เพราะว่ามันขึ้นเยอะว่าจะไปทำอะไรนะแกงคั่ว แกงคั่วใบชะพูหอยแมงภู่ ว่าจะไปดูหอยแมงภู่มาแกงคั่ว ใช่ใบงามเลย <coughs> ใบงามมาก ที่งามเพราะว่าไม่ได้รดน้ำไม่ได้รดน้ำบ่อย ตอนที่น้องกลับสงกรานต์ เจ็ดหกเจ็ดวันมั้งไม่ได้รดน้ำเลยกลับมาโอ้โห หลังบ้านต้นไม้แบบว่าสวยมาก แต่ตอนที่ พออยู่บ้านนะรดทุกวันไม่สวย พอรดน้ำทุกวันเขาจะไม่งาม แต่พอทิ้งไปหกเจ็ดวันไม่รดน้ำกลับมาแบบโอ้โหแบบ งามมากๆ